ผมอยากจะทบทวนความจำ ให้กับพี่น้อง ที่เคารพทุกท่าน ได้จำว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์ เตรียมก่อวินาศกรรมใหญ่ในประเทศไทยในสองครั้ง ผมอยากจะทบทวนความจำ ให้กับพี่น้อง ที่เคารพทุกท่าน ได้จำว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์ เตรียมก่อวินาศกรรมใหญ่ในประเทศไทยในสองครั้ง ครั้งแรก มีการเตรียมการ จะไป วางระเบิดที่ถนนวิทยุ บริเวณสถานทูต สหรัฐอเมริกา มีการเช่า รถบรรทุก ถังน้ำ ซึ่งสมัยก่อนไม่ใช่ถังกลมๆ เป็นถังสี่เหลี่ยม เรียกว่า เป็นถังอลูมิเนียมสี่เหลี่ยม เจ้าของรถถูกชาวต่างชาติซึ่งมาทราบภายหลังว่าเป็นคนอิหร่านได้ติดต่อขอเช่ารถเพื่อที่จะบรรทุกน้ำ พอคนขับรถเอารถไป สถานที่นัดหมาย คนขับรถก็ถูกสังหาร และเอาศพ ยัดลงไปในแท่ง สี่เหลี่ยมอลูมิเนียมนั้น แล้วก็มีการเติม ปุ๋ยยูเรียเติมอุปกรณ์เข้าไปแล้วก็ติดตั้ง ปุ่มกดระเบิดพูดง่ายๆก็คือทำระเบิด แสวงเครื่องขึ้นมา และก็ขับไปจะไปจอดที่หน้าสถานทูต สหรัฐอเมริกาบริเวณถนนวิทยุ ขณะที่เลี้ยว เพื่อจะเข้าไปถนนวิทยุจากถนนพระรามหนึ่ง รถบรรทุกแท้ง น้ำดังกล่าวก็ไปเฉี่ยวชนกับมอเตอร์ไซค์ คนขับรถลงมามอเตอร์ไซค์ล้มเกิดการโวยวายขึ้นคนขับรถที่เป็นชาวต่างชาติก็เลยวิ่งหนีไป ตำรวจจากสน.ลุมพินี มาหาคนขับรถไม่มี ก็เลยลากรถ บรรทุกแท้งน้ำนั้น ซึ่งข้างในแท้งน้ำ เป็นวัตถุระเบิด ที่มีรัศมีทำการ ประมาณ2ตารางกิโลเมตรนะครับ คือทำลายได้2ตารางกิโลเมตร ลาก รถ บรรทุกแท้งน้ำสี่เหลี่ยมนั้นไปจอดไว้ หน้า สถานีตำรวจ ลุมพินี จอดอยู่หน้าสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีรถ บรรทุกระเบิดจอดอยู่ตรงนั้น สวิตช์กดระเบิดอยู่ ต่ำกว่าพวงมาลัยลงมาเป็นสวิตช์เปิดปิดขึ้นลง จอดอยู่วันสองวัน ได้กลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากรถ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสงสัยจึงเอาคนมาเปิด แทงน้ำดูปรากฏว่าข้างในเป็น ปุ๋ยยูเรียเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำระเบิดแสวงเครื่องอัดเต็มมาเลย จึงโกยเอาวัสดุระเบิดนั้นออกซึ่งเป็นระเบิดปุ๋ยยูเรียนะครับ จึงพบศพ คนไทยมาทราบภายหลังก็คือเจ้าของรถบรรทุกนั้นอยู่ในแท้ง นี่ถ้าไม่เรียกว่าพระสยามเทวาธิราช มีจริงก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ เกือบที่จะถึงหน้าสถานทูตสหรัฐอเมริกาแล้วนี่ จากสี่แยก ลุมพินีเลี้ยวขวา จะเข้าไป ยังถนน นะครับจากถนนพระรามหนึ่งนะครับ จะเลี้ยวขวาเข้าไปยัง ถนนวิทยุ รถก็ประสบปัญหาอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันเสียก่อน เอาละครับก็บอก ท่านทั้งหลายว่านี่แหละ โชคดีนะ ชายอิหร่านคนนั้นถูกจับได้และถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ในประเทศไทย แต่หลังจากที่ผ่านไป หลาย เวลาพอสมควรไม่อยากระบุเวลานะครับ ประธานาธิบดีอิหร่านได้เดินทางมาเยือนประเทศไทย และสิ่งที่รัฐบาลอิหร่านขอรัฐบาลไทยในขณะนั้นก็คือ ขอให้ ปล่อยตัวนักโทษคนนี้ อิหร่านจะนำ ไปขังไว้ในคุกของอิหร่าน ขอให้ปล่อยออกจากคุกไทย เป็นการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนซึ่งผมก็เชื่อว่า พอไปถึงอิหร่านเขาไม่ติดคุกหรอกครับเขาก็จะกลายเป็นวีรบุรุษของการต่อสู้เพื่อทำลายสหรัฐอเมริกา ก็เอาออกจากคุกไทยไป กลับไปอิหร่านนี่คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองกลุ่มก่อการร้ายของอิหร่านมาเช่าบ้านอยู่ที่ บริเวณ ถนน ที่ ไปถึงสุขุมวิท 71 แล้วเกิดเหตุ บ้านที่เช่านั้นระเบิด และชาวอิหร่านก็หนีออกมา ตำรวจก็ตามจับ จับได้บ้าง เล็ดลอดหนีไปบ้าง สุดท้ายสืบสวนแล้ว เป็นกลุ่มก่อการร้ายที่ต้องการจะโค่นล้ม รัฐบาล ของอายาตุลลาห์คาเมเนอี มาเช่าบ้านอยู่สุขุมวิท 71 บ้านหลังนั้นใช้ในการประกอบวัตถุระเบิด เตรียมที่จะไปวางระเบิด อยู่ที่โบสถ์ยิว โบสถ์ยิวอยู่ที่ไหนครับโบสถ์ยิวอยู่ที่ ข้างสน.ชนะสงคราม บริเวณถนนข้าวสารนี่คือการสอบสวน แต่เดชะบุญ ขณะที่ประกอบระเบิดนั้นระเบิดได้ระเบิดขึ้นก่อนบ้านพังทั้งหลังคนที่รอดคนที่เหลือก็หนีออกมา นี่ไปตามจับได้แล้วก็สอบสวนทวนความกัน เล่าสองกรณี สำคัญสำคัญเกี่ยวกับอิหร่านให้ท่านทั้งหลายฟังเพราะไม่ต้องการให้คนไทย อินกับเรื่องนี้มากไม่อยากให้ไปแสดงความคิดเห็นเพราะจะมีผลกระทบ ต่อประเทศไทย ในภายหลัง นี่คือกรณีที่หนึ่งเราก็ดู สถานการณ์นี้ ด้วยความสุขุมรอบคอบ